สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าอัปเดตราคาอ้างอิงของ SKU Merchant ราคาอ้างอิงคือราคาของ SKU Merchant ที่อ้างอิงจากการจัดซื้อสินค้า เมื่อสร้างใบสั่งซื้อ คุณสามารถตั้งค่าให้อ้างอิงจากราคานี้ได้โดยอัตโนมัติ ความแตกต่างระหว่างราคาอ้างอิงและราคาต้นทุนของ SKU Merchant ราคาอ้างอิงเป็นราคาคงที่ที่คุณกำหนดด้วยตนเอง สามารถกำหนดราคาอ้างอิงได้เพียงราคาเดียวสำหรับ SKU Merchant เดียวกันในคลังสินค้าที่แตกต่างกัน ราคาต้นทุนเป็นราคาเปลี่ยนแปลงได้เมื่อคุณทำการเพิ่มสต็อกทุกครั้ง คุณกำหนดราคาต้นทุนที่แตกต่างกันสำหรับ SKU Merchant เดียวกันในคลังสินค้าที่แตกต่างกันได้ สูตรคำนวณราคาต้นทุนเท่ากับสต็อกที่มีอยู่เดิม คูณต้นทุนเดิม บวกราคา Stock In คูณจำนวน Stock In หารด้วยสต็อกที่มีอยู่เดิม บวกจำนวน Stock In ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการใช้งานกันนะคะ วิธีการตั้งค่าอัปเดตราคาอ้างอิงของ SKU Merchant จะมี 2 วิธีค่ะ 1. ตั้งค่าอัปเดตราคาอ้างอิงทีละรายการ 2. ตั้งค่าอัปเดตแบบเป็นชุด วิธีที่ 1 กรอกอัปเดตทีละรายการ ไปที่สินค้าคงคลังค่ะ เลือก SKU Merchant ในหัวข้อราคาอ้างอิงค่ะ วางเมาส์มาที่ตัวเลขตรงนี้นะคะ จะมีปุ่มแก้ไขออกมาค่ะ กดปุ่มแก้ไขและกรอกราคาอ้างอิงได้เลยค่ะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ หรือว่ากดปุ่มแก้ไขด้านขวามือเพื่อเข้าไปแก้ไข SKU Merchant ก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ในช่องราคาอ้างอิงกรอกราคาอ้างอิงให้เรียบร้อยค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกค่ะ วิธีที่ 2 ตั้งค่าอัปเดตแบบเป็นชุดในหน้า SKU Merchant เช่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะ เลือกสินค้าทีละหลายรายการได้เลยค่ะ จากนั้นกดดำเนินการเป็นชุดค่ะ เลือกอัปเดตราคาอ้างอิงค่ะ กรอกราคาอ้างอิงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ ยังมีอีกวิธีคือการนำเข้าและส่งออกค่ะ กดสร้าง SKU Merchant หรืออัปเดต SKU Merchant ขอยกตัวอย่างตามการสร้าง SKU Merchant นะคะ เข้ามาแล้วกดดาวน์โหลด template ค่ะ เปิดไฟล์ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ กรอกชื่อ SKU แล้วก็ใส่ราคาอ้างอิงได้เลยค่ะ หรือกรอกข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ กดบันทึกไฟล์ไว้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้กลับมาที่หน้าเดิมค่ะ ก็คือหน้าสินค้าคงคลัง SKU Merchant แล้วมาที่นำเข้าส่งออกตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ค่ะ ถ้าเราดาวน์โหลดไฟล์ในการสร้าง SKU Merchant ออกไป หรือว่าอัปเดต SKU Merchant ตรงนี้ค่ะ เรากลับเข้ามาที่เดิม มาเลือกตรงนี้ค่ะ คลิกที่เพื่ออัปเดตไฟล์ค่ะ หลังจากนั้นเลือกไฟล์ที่เรามีการแก้ไขข้อมูลไปค่ะ เมื่อเลือกไฟล์เรียบร้อยแล้ว กดยืนยันได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถตั้งค่าอัปเดตราคาอ้างอิงของ SKU Merchant ได้แล้วค่ะ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้ เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ YouTube ของ BigSeller เพื่อลงทะเบียนการใช้งานฟรีได้ค่ะ